ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรง รวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวยโอมเพียงจงรวยรวยรวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรงรวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวยโอมเพียงจงรวยรวย รวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรง รวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวย โอมเพียงจงรวยรวยรวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรง รวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวย โอมเพียงจงรวยรวยรวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรง รวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวย โอมเพียงจงรวยรวยรวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรง รวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวย โอมเพียงจง รวยรวยรวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในรวยมากกว่าที่หวังไว้ ง่ายได้ง่ายได้กว่าที่คิด รวยพรั่งพร้อมด้วยกายจิตและวิญญาณ รวยด้วยหลักทฤษฎีกลับหลังหันเป็นมนุษย์มงคล รวยกัลยาณมิตรทุกแห่งหน มีแต่คนรักเมตตาสนับสนุนเกื้อกูลค้ำชู รวยด้วยการสำนึกรู้คุณ รวยด้วยพลังบุญหนุนนำ ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยรวยปลอดภัย รวยถูกต้องดีงามรวยลื่นปื๊ด รวยทุกโมงยาม รวยรวยรวยความร่ำรวยติดตามฉันทุกหนแห่ง รวยสุขภาพรวยร่างกายแข็งแรง รวยสติปัญญาด้วยการเลือกอยู่ดีกินดี รวยพร้อมด้วยสติ รวยดำริชอบทุกประการ รวยยั่งรวยยืน รวยตราบเท่าจักรวาลดับศูนย์ รวยหมื่นรวยแสนรวยล้านรวยทวีคูณ ยิ่งรวยยิ่งรวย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 
โอมเพียงจงรวยรวยรวย โอมเพียงจงรวยรวยรวย
ขอบคุณที่ฉันเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยในจิตมหาสมบัติจักรพรรดิได้แล้ว ขอบคุณความร่ำรวยรวยจริงรวยจังรวยปังปังรวยโลกาสถาน จักรวาลสั่นสะเทือนรวยทั้งวันรวยทั้งคืนรวยทั้งเดือนรวยทั้งปี รวยมั่งมีตลอดปีตลอดชาติ รวยเร็วดั่งสายฟ้าฟาด รวยแล้วฉลาดมีปัญญาสว่างไสว รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายใน